สวัสดีจ้าคุณผู้ชมจ๋า วันนี้จะพามาชิม ข้าวหมูกรอบนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ลงร้านโรงพิมพ์เจ้าเก่านะจ๊ะเจ้าเก่าของอำเภอสีคิ้วจ้า ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะจ๊ะ เอาข้าวหมูกรอบจ้ะ ข้าวหมูกรอบพิเศษนะจ๊ะ เฮียสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับมาแต่เช้า
<laughs> จ้า ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยจ้า
ครับ
เจ็บเอาพิเศษเลย
ขายของเป็นไงช่วงนี้
เงียบ เงียบเงียบเงียบ พิเศษจ้า คุณจ๋า ยั่วๆเลยจ้ะ เฮียเปิดทุกวันไหมจ๊ะ
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ไม่
อ๋อจ้ะ
นอกจากมีธุระหรืออะไรนี่จะอยู่
จ้าจ้ะประมาณนี้เนาะ
ครับ
นอกจากมีธุระ ของเจี๊ยบน้ำราดแยกให้เจี๊ยบหน่อยนะ
ครับปกติก็แยกอยู่
จ้ะ อ๋อจ้ะจ้ะ น่ากินมากมาย เปิดทุกวันนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า กี่โมงถึงจะได้เริ่มชิม เฮีย
ประมาณ6:30อะครับ
อ๋อ 6:30
เจ็ดบ่ายสอง
ก็อร่อยได้แล้ว 6:30จ้ะ มีหลายอย่างนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ข้าวมันไก่ ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดง ข้าวขาหมูนะจ๊ะ แล้วก็ต้มเลือดหมูด้วย มีต้มเลือดหมูด้วยนะจ๊ะ มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ ออเดอร์ ไปหาที่นั่งกันคุณผู้ชม
แล้วโต๊ะนี้หมูแดง หมูแดงห่อหนึ่งอ่ะโต๊ะ
รอข้าวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
หมูกรอบพิเศษ แม่เป็นยังไงไม่รู้
นะแกก็ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะจ้ะ
อายุมากแล้ว
ช่วงนี้พี่โก้ก็ไปช่วย ที่ร้านอ่ะ
โตก็ไม่ค่อยแข็งแรง
จ้ะ ได้แล้วจ้ะคุณผู้ชมจ๋า มา คุณผู้ชม เรามาลงมือแซ่บกันดีกว่าจ้า ยั่วๆเลยนะจ๊ะน้ำฉ่ำๆเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า มาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ โรงพิมพ์เจ้าเก่านะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า โรงพิมพ์เจ้าเก่าของอำเภอสีคิ้วนะจ๊ะ เปิดมาแล้วกว่าหลัก10 ปีนะจ๊ะเกิน10ด้วยจ้ะหลายสิบปีเลยจ้ะ เพราะว่าเป็นเจ้าเก่าของอำเภอสีคิ้วนะจ๊ะ
มีอะไรดีเลย หมดยัง
อร่อย เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ นอกเสียจาก มีธุระจ้า
เครื่องในเอาทุกอย่าง
6:30
ไก่ห่อหนึ่งไม่เอา
ก็อร่อยได้แล้วนะจ๊ะ
น้ำซุปไม่เอา
6 โมงเช้านะจ๊ะไม่ใช่6 โมงเย็นนะจ๊ะ เปิดแต่เช้านะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
ทุกอย่างไม่เอาผัก
ทางร้านเขาเปิดเพลงด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าจ๊ะ โดนก็โดนไม่เป็นไร ให้คุณผู้ชมได้รับฟังด้วย น้ำราดข้าวเหนียวอร่อยดีนะจ๊ะคุณผู้ชม เหนียวข้นอร่อยจ้ะ ร้านเขาขายดีแต่เช้าเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า นี่สั่งพิเศษแล้วนะจ๊ะ แต่ยังไม่ได้ถามราคาว่าเท่าไหร่ พิเศษแล้วจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ พิเศษจะประมาณนี้นะจ๊ะ ตักยั่วคุณผู้ชมจ้ะ ไม่ได้มากินนานแล้วยังอร่อยเหมือนเดิม น้ำซุปก็อร่อย อร่อยเลยจ้า อร่อยเลยจ้า ชิมไปด้วยฟังเพลงไปด้วย มีความสุขเลยจ้ะ เพลงเบาๆสบายๆจ้ะ อร่อย อร่อย
ของเด็ก40
ชิมร้านไหนก็อร่อยไปหมด อิอิ
ไก่ก็5 ตัว นั่นเกียร์ ใส่น้ำเลยจะดู เอาหนังไก่ก็ไม่จากขึ้น
คุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันคลิปใหม่ เจอกันใหม่ เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะ คุณผู้ชมจ๋า
ในน้ำ
แล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ ขอขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า เราไปจ่ายตังค์กันคุณผู้ชม เฮียเท่าไหร่คะ
50ครับ
50
แล้วช่วงนี้ขายของเป็นไง
เงียบเฮียเงียบ
นี่ก็ยังเงียบช่วงนี้ลงทาน
จ้ะเจี๊ยบขออนุญาตเอาลง YouTube ด้วยนะจ๊ะ
ครับครับ
<laughs> จ้ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้เจ๊ไปกินขาไก่
อุ๊ย เฮีย อุ๊ยขอบคุณมากจ้ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ให้ขายดีๆ รวยๆ
ครับ
เฮงๆ ปังๆ ทุกวันเลย <laughs> ขอบคุณมาก งั้นเจี๊ยบกลับแล้วนะ ขอบคุณมากค่ะ พี่วะขอบคุณค่ะ <laughs> ไปแล้วจ้ะ
ครับ
กลับบ้านเราคุณผู้ชม